ยปายวันนี้มากินอะไรนี่อย่างมาเบื้องไปเลยโอเมสวัสดีจ้ามื้อนี้่มากินของลาลับก๋อยอีกแล้วลาลับก๋อยอีกแล้วเดอจ้าจ้าวันนี้เขาไม่กินเขาลาลับก่อยลาลับก๋วยอีกแล้วเดยจ้าลาเลยจ้าไปกันเลยจ้าไปกันเลยจ้าไปไปกันเลยจ้า สวัสดีจ้าเมื่อนี้เมรีกับครอบครัวก็มากินข้านอกบ้านเนา,จาะจ้าเนา,าะนัดกันกับมูไว้เน้อจ้าเป็นบรรยากาศของร้านระวังย่างข้าไปทางร้านเพื่อนก็จัดน้ำผึ้ไว้งามงามเอาไวเพิ่งกันเด้อจ้าว่าเมื่อนี้เอาสีสังเมนูก,กันหน่อยเนาะไปเอ้ยเด็กน้อยยิ้มหวานเลยคะ่ะ เนาะอันเพื่อนชื่ออะไรคะฟ้าฟิงอ่ะฟ้าฟ้าฟิงโอ้ชื่อยอดเลยยิ้มเลยค่ะมิลินฟ้าฟ้าฟิงบายโอเคอร่อยไหมคะอร่อยค่ะกินข้าวกับอะไรกันคะวันนี้ไก่ทอดไก่ทอดแล้วอะไรอีกคะข้าวหมูข้าวหมู เอ,เอาเหมือยา่างได้เพื่อนมาหมายด้วยหนึ่งคนจะเจอกันอีกไหมเนี่ยากน้่นอยูบนนะถ้ามาร้านนี้โทรหาเพื่อนเลยนะ<า> <laughs> แก้วคมบอกสบายเสืออียังก่อนนะเสือร้องไห้เสือห้องหายเพื่เป็นคนคิดคนเปลเสือเนี่ยเขียวหยักเป็นยังตั้งต่างว่าเขียวห้องเขียวห้องหา เสี้ยวจะร้องไห้อ๋อนี่เยบแล้วม้าก็บอกว่าป๊าๆเ็ดได้อยู่ป๊าๆเ็ดได้อยูทำไมดีไปคุณเปิดเลยกระดัำมึงมึงคุณทำตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไก่ของไทยลูกเนาะเอามาเลยนี่หลอดบ่อนกิน <laughs> tâm là ừ. nhốt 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 nạp đó. được rồi. lấy phun แ,แก้วบนเี่ยนีอกี่นี่มันลาลูกไม่กินอีนะลูกไม่กินก็คู่